สวัสดีค่ะหนิงนะคะ
สวัสดีค่ะ
มาจากบริษัทไทยเอเวอเรสต์สาขาแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีนะคะ
ค่ะ
วันนี้เราได้เข้ามาติดตามลูกค้าที่ใช้ปุ๋ยโอทูเอเวอเรสต์ของเราที่สวนเจ๊อะไรนะคะ
ตุ๊กตาค่ะ
ตุ๊กตานะคะ อยู่ตำบลอะไรนะคะ
ตำบลขุนซ่องค่ะ
อ๋อตำบลขุนช่องตำบลขุนช่องลูกค้า VIP เยอะเลย
อืม
เป็นอย่างไรบ้างคะใช้ปุ๋ยโอทูเอเวอเรสต์ของเราแล้ว ผลแตกต่างเป็นอย่างไรบ้าง
ดีค่ะ ดีดีมาก ๆ เลย ผลผลผลลัพธ์ที่ว่าได้ก็เพิ่มขึ้นเยอะเลย
เพิ่มขึ้นเยอะเปลือกยางเป็นยังไงบ้างคะ
นิ่มค่ะ นิ่มเหมือนเปลือกแตงเลย
เออนิ่มเหมือนเปลือกแตงเลยนะคะ น้ำยางล่ะคะ
น้ำยางก็ข้นค่ะข้นข้นค่ะ
น้ำยางข้นเลยนะคะ
ค่ะ
หน้ายางที่ตายเป็นยังไงบ้างคะ รักษาฟื้นฟูเขายังไง
ฟื้นฟู ค่ะ ติดติดหัวติดท้ายนี่ออกเสมอเลยค่ะ
ออกเสมอเลยนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก่อนที่ยังไม่ใช้มันเป็นยังไงบ้างคะ ก่อนใช้หลังใช้
เปลือกแข็ง เปลือกแข็งแล้วก็น้ำยางก็ติดหัวติดท้าย ไม่ออก ไม่ไม่ออกบางทีก็ตายนึ่งไปเลย
นะคะ อ๋อ
ตอนนี้รู้สึกว่าฟื้นฟื้นขึ้นมาเยอะเลยค่ะ
ฟื้นขึ้นมาเยอะเลยนะคะ
ค่ะเออ ก็เกือบเกือบแบบพูดถึงก็แปดสิบเปอร์เซ็นแล้วค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
ค่ะ สองปีนี้ค่ะ
อ๋อ สองปีแล้วเมื่อก่อนสั่งแต่กระเซลมาใช้นะคะอ๋อ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
ประทับใจยังไงมั่งคะ
ใจตรงที่แบบเปลือกนิ่มแล้วก็น้ำยางข้น
น้ำยางข้นเปลือกนิ่มนะคะ
ค่ะ
ยางมีกี่ไร่คะของเจ๊
อยู่นี่ประมาณห้าสิบไร่
ห้าสิบไร่นะคะ
ค่ะ
ได้ยางก่อนที่ยังไม่ใช้กับใช้ได้เยอะยังไง
ก่อนที่ยังไม่ใช้เลยทั้งหมดถ้ากรีดน้ำยางก็ได้อยู่ประมาณสามถังกว่า
ค่ะ สามถังกว่า อ๋อทำน้ำยาง
ค่ะ ค่ะสามถังกว่าถึงสี่ถัง พอพอพอใช้ตัวนี้เข้าไปแล้วรู้สึกว่าหน้ายางฟื้นขึ้น
อืม
ก็ได้เจ็ดแปดถัง
โอ้โห ได้เยอะเลยนะคะ
โอ้สุดยอดเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เออได้เยอะเลย
ค่ะ
อ๋อ
ก่อนที่ยังไม่ใช้
แล้วก็น้ำยางก็ข้นดีด้วย
โอ
น้ำยางก็ข้นดีด้วยนะ
้
ค่ะ
คะอ๋อเราจะให้เจ๊แนะนำเกษตรกรชาวจังหวัดจันทบุรีใช้หน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็อยากให้ใช้ปุ๋ยเอเวอเรสต์นะคะ คือผลผลิตของเราเนี่ยได้รับผลผลิตที่ดีค่ะ อ่า น้ำยางข้นแล้วก็เปลือกยางก็นิ่มค่ะ
เปลือกยางก็นิ่มข้นนะคะอืม
ค่ะ ค่ะค่ะ แล้วก็ผลผลิตเราก็เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
ผลผลิตเพิ่มขึ้น
ค่ะ
จากได้น้ำยางสามถังเพิ่มเป็นเจ็ดแปดถังเลยนะคะโอ้ย
ค่ะค่ะ
โอ้อันนี้อันอันนี้อันนี้มีดหนึ่งใช่ไหมครับเนี่ย
เหลือเชื่อเลยนะคะ อันนี้มีดหนึ่งโอ้น้ำยาง
ค่ะมีดหนึ่งค่ะ
โอ
ข้นเล้ยนะคะโบใหญ่เลย
โปใหญ่โปใหญ่เพิ่งแค่เมื่อวานนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะโอแค่เมื่อวานนี้
อ๋อนี่เพิ่งเก็บได้มีดเดียว
ค่ะเพิ่งกรีด
นะคะ
มีดเดียวเกือบครึ่งโปแล้ว
ค่ะ ค่ะอื
โอ้โห
มนี้เราขอขอบคุณเจ๊มากนะคะขอบ.